ใช้เต้าหู้แบบนี้นะคะ เต้าหู้แข็งแบบนี้ เรามาหั่นให้เป็นลูกเต๋า ทำไมใช้เต้าหู้แข็งแบบนี้ เพราะว่า หนึ่งชิ้นนี่มีโปรตีนสิบกรัมนะคะ ก็ต้องกินโปรตีนให้ได้อย่างน้อย ประมาณร้อยกรัมต่อวัน มื้อนี้ก็ได้สิบกรัม แล้วก็ไข่อีกสาม ไข่ลวกอีกสองสามใบก็จะได้เป็นเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบก็เป็นสามสิบ มื้อนี้ยี่สิบ แล้วก็ไปกินโปรตีนเสริมอีกสักนิดนึง แล้วก็จากอาหารตัว วันนี้มีไก่ต้ม แต่อาจจะตอนทานอาจจะดึงหนังออกนิดหน่อยนะคะ ต้มยำไก่ อีกนิดหน่อย นี่แล้วก็มีปลา มีปลาหนึ่งหาง อันนี้ก็น่าจะได้สักสิบกรัมได้ ได้ไม่ถึงสิบกรัมก็เนี่ยค่ะ มื้อนี้ก็อาจจะได้เกือบสี่สิบกรัมแล้ว เกือบครึ่งแล้ว ที่เหลือก็ไปกินถั่วกินอย่างอื่นเสริมเอานะคะ เต้าหู้นะคะ ผัดพริกเกลือ แต่คั่วพริกเกลือก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย อันนี้พริกกระเทียมแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ คั่วหอมๆ จริงๆเต้าหู้ต้องทอดเกรียมกว่านี้นะคะ แต่ฉันว่าเคี้ยวยาก เอาแค่นี้กำลังนุ่มเลย คั่ว สมัยก่อนคงใส่น้ำมันอีกค่ะ แต่มาช่วงนี้ ตัวเลขไขมันมันไม่ลด <laughs> เปอร์เซ็นต์แฟตมันไม่ลด ก็เลยต้องดูแลตัวเองนะคะ เติมโปรตีน เมื่อกี้ฉันเผลอไปเติมน้ำนะคะ ปรุงรส เมื่อกี้ปรุงใส่ ซีอิ๊วนิดหน่อย แล้วก็ใส่ น้ำ พอเติมน้ำมันก็เลยนัวๆหน่อย นวลๆ ก็เลยชอบกรอบๆ ก็ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ แต่ที่ชอบแบบนิ่มๆหน่อย เติมน้ำ ผัดให้แห้งอีกนิดนึงแล้วก็เสร็จใช้จานได้แล้วนะคะ